ตื่นแต่เช้า ว่าสิลงมาถ่ายรูปตามริมทะเล ตอนตื่นแล้วกะ ตอนมาฮอดน่ะยังบ่ทันมีฝน บัดพอถ่ายรูปไปได้จักนิดจักหน่อยโลด ฝนตกลงเม็ดตอนนี้นะ เจ็ดโมงแปดโมงเช้า ว่าสิเดินไปถ่ายรูปตามริมทะเลแน่แล้วโอ้ ฝนตกซ้ำ อยู่บาบาบีชนี่แหละ หัวหินนี่แหละ มื้อนี้วันที่ วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตื่นเช้ากว่าหมู่แล้วว่าสิมาหาถ่ายภาพถ่ายรูปไปจั่งซั้นแหละ เก็บไว้เป็นที่ระลึก ญาติพี่น้องเพิ่นมาเที่ยวเราก็ตามเพิ่นมา ได้ไปพักอยู่ตรงโซนทางเข้า บาบาบีชหัวหินเด้นี่ ไปพักอยู่ตรงโซนทางเข้า มันสิเป็นบ้านเป็นหลัง ราคากะ คืนละสี่หมื่นห้าหมื่นบ้านเป็นหลัง หลังหนึ่งก็มีสามห้องนอน เป็นสองชั้นเนาะ สามห้องนอน มีสระว่ายน้ำในตัว มีห้องโถงใหญ่ มีห้องครัว แต่ว่าอันครัวนี่เพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดปิ้งย่างเด้อ เพิ่นให้เฮ็ดพวกแนวต้มแนวหยังไป แนวบ่มีควันนะ บุฟเฟ่ต์ยามมื้อเช้าก็มีเด้อ หัวละเจ็ดร้อยแปดร้อย บาบาบีชหัวหิน อยู่ติดกันกับโอเรียนเต็น โอเรียนเต็นบีชเพิ่นว่า เมื่อคืนนี้แวะไป ซื้อนมให้สกายล่าอยู่ในตัวเมืองหัวหินค่ะ คึกคัก เจริญเนาะ คือเมืองไฮโซนี่แหม มันเป็นอันช่วงอันวันหยุดยาวพอดี